ทุกคนครับ มีหลายคนนะครับ ถามผมว่าผมเห็นอะไรใน Droprich เงินใช่ไหม ผมบอกว่าใช่ครับ แต่มันไม่ใช่ทั้งหมดนะครับ เงินเนี่ยมันคือผลลัพธ์ มันคือเรื่องสุดท้ายที่เราจะที่เราจะเห็นนะครับ แต่สิ่งที่ผมเห็นคือโอกาสครับทุกคน ผมรู้ว่าเมื่อเราเห็นโอกาสปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้เราเนี่ยผลักดันไปทำอะไรบางสิ่งบางอย่าง เพื่อให้ได้ผลลัพธ์คือเงิน วันนี้นะครับ แพลตฟอร์มโซเชียลต่างโซเชียลมีเดียต่างๆ ที่เราเล่นกันอยู่เนี่ย ผู้คนอยู่ในโทรศัพท์กันมากขึ้นนะครับทุกคน แล้วคนธรรมดาคนธรรมดาทั่วๆไปนะครับ หลากหลายอาชีพเนี่ย เขาก็กระตือรือร้นครับ ที่จะสร้างรายได้ มันไม่มีใครตอนนี้ในยุคนี้นะที่จะแบบทำงานประจำหรือว่าทำอาชีพส่วนตัวแล้วมันมันเพียงพอต่อค่าใช้จ่ายครับ มันรู้สึกไม่ปลอดภัยครับ วันนี้ครับ การที่เราคนหนึ่งคนคนหนึ่งอ่ะอยากเป็นเจ้าของธุรกิจเนี่ย แน่นอนแหละครับ ต้นทุนความเสี่ยงการลงทุนเนี่ยมันใช้เงินค่อนข้างสูงครับ มันอาจจะมีไม่มากพอ แต่ที่ Droprich นะสิ่งที่ผมเห็นเลยก็คือว่า Droprich เนี่ยสามารถที่จะใช้เงินลงทุนเนี่ยเพียงแค่หลักพันนะมันไม่มีอาชีพอะไรไม่ลงทุนนะทุกคนผมบอกไว้ก่อนนะแต่การลงทุนเนี่ย มันอยู่ที่หมายมันอยู่ที่วิธีคิดอะว่าเฮ้ยเราลงทุนไปจำนวนพันหนึ่งแล้วสิ่งที่มันกลับมา ถ้ามันประสบความสำเร็จเนี่ย มันพลิกชีวิตเราได้เลยนะ คุณมีรายได้เดือนละแสนเดือนละล้านได้เลยนะ ตัวอย่างมีให้เห็น คุณไปเลื่อนดูได้เลย คนที่เขาประสบความสำเร็จที่มาของเขาก็ไม่ต่างจากเรา ไม่ต่างจากคนทั่วๆไปเท่าไหร่ คนเดินถนนทั่วไป คนธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งเนี่ย เพราะฉะนั้นนะครับ มันคือโอกาสสำหรับคนทั่วไปจริงๆ มันไม่มีธุรกิจไหนที่ลงทุนหลักพัน แล้วสามารถเปลี่ยนชีวิตของคนทั่วไปได้ ผมไม่ได้บอกว่าทุกคนนะ ทุกคนไม่ใช่ แต่มันจะเป็นเฉพาะบางคน คนที่เห็นโอกาส คนที่ไขว่คว้า คนที่ศึกษาจริงจัง แล้วโฟกัสว่าธุรกิจแบบนี้ ธุรกิจนี้มันจะทำให้เขาเติบโตได้ยังไง เขาไม่ได้โฟกัสเอาจำนวนผู้คนมากมาย ไม่ใช่ความโลภ ไม่ใช่แบบคนคนขโยงขโยงไป ใช้ความโลภใช้เงินมาเป็นตัวล่อไม่ใช่ครับ ความสำเร็จมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับเงินครับ มันขึ้นอยู่กับผู้คน มันขึ้นอยู่กับความรู้ที่เรามีครับทุกคน พอเรามีความรู้มากพอ มันก็จะส่งต่อให้คนที่เขาคิดเหมือนเรา เห็นโอกาสเหมือนเรา เชื่อเหมือนเรา มันจะมีคนบางกลุ่มแค่นั้นเองครับ เพราะฉะนั้นนะครับ วันนี้นะครับ ลองเปลี่ยนโฟกัสใหม่สำหรับคนที่ทำแล้วนะ หรือว่าคนที่ยังไม่ได้ทำนะครับ ลองโฟกัสหาผู้คนที่คิดเหมือนเรา เชื่อเหมือนเรา มองหาโอกาส แล้วมันจะทำให้ชีวิตเราเปลี่ยนไปสิ้นเชิงครับทุกคน